สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพอกันที่เก่านะครับผม มื้อนี้ พามาชมของไงกับของน้อยแลนน้ำกันนะครับมื้อนี้ เป็น คันรุ่นนี้เป็นหกพันหกนะครับผม หกพันหกนะครับ มาลมต่ออ้อยนะครับ คันข้างหน้าก็จะเป็นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับผม เป็นตู้แอร์ วี ไอ พี นะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทีมงาน ไร่พรเจริญนะครับผม กับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ตัวแรงนะครับ คันนี้ยังไม่ใหญ่ปานใดนะครับผม ของเพิ่นมีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ของเพิ่นมีไงก็นี่อีกนะครับสองคันนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ทายนะครับผม ของไงเพิ่นนะครับ เมื่อนี้คันน้อยออกนะครับผม คันน้อยออกสองคันนะครับ เป็น หกพันหก กับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับตู้แอร์ วี ไอ พี นะครับผม นี่นะครับชมร่องกลางสวยๆเพิ่นเลยนะครับผม มึงครับพี่น้อง นิ่มๆแต่เร็วนะครับผม แรงๆเลยนะครับผม เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ตู้แอร์ วี ไอ พี นะครับ หางก็เป็นหางหางเจ็ดและหางหางแปดนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแปลงนี้ เหลือแปลงนี้ครับบ้านนี้ แปลงนี้ประมาณสามไร่หรือสี่ไร่นี่แหละครับไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับบ้านนี้ ลงแปลงไม้แล้วครับผมบ้านนี้ มาลมต่ออ้อยแปลงนี้ครับบ้านนี้ ภาพอาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับผมดินก็เริ่มแห้งแล้วครับผม หลังจากฝนตกมาประมาณสองอาทิตย์นะครับ หญ้าก็อ้อยดูด ดูดน้ำกินเบิดแล้วครับ มาแล้วครับผม ไปน้ำกันเลยนะครับผม มันๆเลยครับคลิปนี้ แรงเลยนะครับผม แลนแบบนิ่มๆเลยนะครับท่านนี่ ดินมันก็อยากแห้งแล้วครับพี่น้อง หลายผานก็สิบ่ค่อยเข่ามาได้นะครับ ต้นไม้ขวางหนาต่ำไปเลยนะครับผม สำหรับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอเท่า นิ่มๆนะครับผมแต่ว่าแลนเร็วนะครับ ไถแป๊บเดียวสิแล้วแล้วครับผม กับทีมงานไร่พรเจริญเฮานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานไถลมต่ออ้อยซะส่วนมากนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็อยู่กับ หกพันหกตัวแรงนะครับแล้วก็ แล้วก็เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับผม นี่นะครับเล็กๆแต่แรงนะครับผม ไถแป๊บเดียวสิแล้วนะครับ โอ้แล่นเร็วนะครับคันนี้ ตู้แอร์ วี ไอ พี นะครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส มาครับฮอดรอบ หกพันหก เขาแล้วครับ แรงๆโดนๆเลยนะครับคันนี้ คันนี้เป็นหางหกนะครับผม ส่วนคันใหญ่เป็น หางแปดนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็สิไถห้อยสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นไม่ได้ครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ